ออกยาวเพื่อเกี่ยว ตามเกี่ยวที่ทางไว้ เพราะว่ามันเกี่ยวเกี่ยว
สวัสดีค่ะ อ่า ในคลิปนี้พามาเมือง เอ็ม หกสอง แล้วค่ะเนาะ โตใหม่ล่าสุดค่ะของ KUBOTA ค่ะกำลังมาใหม่
แล่นก่อนเฮาที่ลีที่ลีที่ลีมา
ล่าสุดกำลังฮอตกันเลยค่ะนี่รุ่นนี้ค่ะ
มาหอดพักโค้งหน้า
เพิ่นออกมาจาก KUBOTA บ้านดุงเด้อค่ะเด้อ
หน้าปากใต้บึ้มเนี่ย โค้งมาเลยได้เต็มหน้าหน้าเห็นบ่
นี่ค่ะ เพิ่นซื้อมาจาก KUBOTA บ้านดุงค่ะ
มาทำไมเรามาจากไหน
นี่เด้ตัวเซฟมัน
โค้งสอง
ฮะ นี่เด้ยักษ์ตัวเซฟมัน
แกนกลาง
เสียบเอียง
เซฟปั๊ม เพราะว่ามันว่า KUBOTA ปัญหามันคือ ปั๊มมันสิยกแล้วมันตก ปัญหาเรื่องปั๊มเขาก็เลยเฮ็ดตัวใหม่มาเลย
บึ้มเต็งเลยเต็งเลยเต็งเลยกลาง
แรงรับแรงกระแทก
อ๋อ นี่ค่ะเจ้าของเพิ่นอะ อ่ะระบบเกียร์มันเป็นจั่งใดค่ะตัวใหม่นี่ค่ะเว้าสู่ฟังแหน่ค่ะ
ดี บ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเอามุมใหม่ก่อนสิรีวิวเพิ่นสิอธิบายให้ฟังค่ะตัวใหม่ของเพิ่นอ่า
เนี่ยครับ เดินหน้าถอยหลัง โดยบ่ต้องเหยียบคลัตช์
โอ้บ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่มีคลัตช์
แม่นแม่นแม่นล้อรถสิไปทางหน้าก็สร้าง ถ้าดึงตัวนี้ถอยหลังล้อมันสิตีกลับมาข้างหลังเลย
โอ้ เราก็ขับไปเลยเราก็ผ่อนแล้วเราก็เฮ็ดเดินหน้าเราสิลงแล้วก็
แม่นแค่แค่ผ่อนแล้วก็เข้าเกียร์เลยได้สบาย
ผ่อนแล้วก็เข้าเกียร์แล้วก็ถอยหลังก็
ครับบ่มีปัญหา หรือมักเหยียบคลัตช์ก็เหยียบคลัตช์ก็ได้
อ๋อ อ๋อ ระบบเกียร์เดะบัดนี้
ระบบเกียร์ก็คือปกติ
ปกตินี่คืออิหยังค่ะ
ก็คือไอ้คือหนึ่งสองสามสี่ทั่วไป
อ๋อ จั่งจั่งจั่งของ
อืม
New Holland นี่มันก็แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแม่นบ่
แม่นอันนี้ก็แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันมันตัวนี้มันสิเป็นไอ้ ไอ้ หยังล่ะ อ่า อะไรเขาเอิ้นอิหยัง เกียร์ shuttle
พิเศษมา เออ
อ่าเขาเอิ้นเกียร์ shuttle เป็นตัวใหม่
เออ ตัวใหม่ของ KUBOTA
ตัวเดียวก็แปดห้าคือเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์
เออ มันสิคือแปดห้าตัวนั้น
แม่น
เออ
มันจะเป็นรุ่นเดียวก็
ก็รุ่นแปดห้าเออ
ตัวแปดห้าแม่น
มันเป็นตัวเดียวกันกับตัวแปดห้าคือบ่มีคลัตช์บ่ได้เหยียบคลัตช์เหยียบหยัง
เอ่อลาเลส บอบอแล้วรถรุ่นนี้มันกี่เบา
อ๋อ อ๋อ มันสิเบา
เพราะว่ารถรถงานหน้า
อ๋อ ค่ะ
สำหรับนาต้ม
อ๋อ เขาผลิต
ตัวใหญ่แต่ว่าหักเบา
ตัวใหญ่แต่หากเบา เขาผลิตมาเพื่องานตมเนาะค่ะเนาะ
แมน เบากว่าสี่เก้าอีก
อ๋อ หกสองเบากว่าสี่เก้า
เบากว่าสี่เก้า
แล้วแล้วถ้าเป็นงานไร่เดะนี่
งานไห้กับปกติ
การเฮ็ดงานของเขา
แต่ว่าถ้าอยากให้อันนี้ก็ ติดเวทเพิ่ม
ติดเวตเพิ่มมันจั่งสิเหมาะกับงานไร่เนาะค่ะเนาะ
แมนทำ แมนมันก็สิเขาก็งานให้ได้ปกติ อันนี้มันสิอยากเบาในจักหน่อย
เวตนี่นะค่ะ
แมน
นี่นะเราต้องมาติดเพิ่ม
แมนเฮาติดเวทเพิ่ม ระบบหกสองหกสองสี่ศูนย์นี่ดีสุอย่าง
อืม
แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือ
อ๋อ
มันบ่มีเวท
ข้อเสีย ข้อเสียคือมันบ่มีเวตให้เรา
เออให้เฮาซื้อเวทมาใส่
แต่ว่า New Holland มีเวตให้เดะ
แมน
เออ New Holland เขาสิมีเวตมาให้พร้อม
มันบ่คือ เอ็ม ห้าเจ็ด เอ็ม ห้าเจ็ด นี่ เขามีเวทให้เป็นร้อย
อ๋อ
เพราะว่ามันรถงานไห้มันรถงานนา
อ๋อ เอ็ม ห้าเจ็ดนั่นน่ะ
แมนเอ็มยูห้าเจ็ด
อ๋อแต่ตัวนี้เขาเขาเฮ็ดมาเพื่อ เอ็มหกสองนี่เพื่องานนา
ตัวนี้เฮ็ดมาเพื่องานหน้าโดยเฉพาะ
มันก็เลยเฮ็ดให้ตัวเบา
แมน
เขาสิ เขาสิให้น้ำหนักรถนี่เบา เบา เบาไว้น่ะนะเฮ็ดให้มันเบาไว้
แมน
เพราะมันสิลุยตมลุยงาน งานนาเนาะ
อันนี้มันแค่ตันเก่าเองตัวรถ
อ๋อ
แค่ตัวตัวรถนี่แค่ตันเก่า
เฉพาะตัวรถนี่หนึ่งตันเก้า
แมน
โอ้
เอ็ม สี่ เก้ายังสองตันสองตันสี่พุ่น
อืม อ๋อ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่โอ้
รถงานนา
รุ่นนี้เห็นคนเบิ่งดีเด้อค่ะนี่ เอ็ม หกหกสอง นี่เพราะว่ามันมาใหม่
แมนเขาออก ไม่ล่าสุดออกออกหลาย
มัน มันโตใหม่ล่าสุดของ KUBOTA เลยแหละ แบบว่าที่เขามักก็คือมันบ่ได้เหยียบคลัตช์นี่แหละเนาะ
ออกหลาย
มันสิคือรุ่นแปดห้าแหม
แมน
เขาเฮ็ดมาเพื่อ เพื่อลักษณะมันคล้ายๆแปดห้าเลย รุ่นนี้โตใหม่ล่าสุดของ
เสียเสียอย่างเดียวเวลาออกไปละ
ของ KUBOTA ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนมักรถไถติดตามช่องไร่ธนพรได้จ้า ติดตามผลงานได้จ้า มีรถทุกรุ่นทุกคันให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมาเบิ่งเลยค่ะ ไถไร่ค่ะ มื้อนี้ไถไร่ ไถไร่ป่าแตงคือเก่าเลยค่ะ ดันก่อนค่ะ งานดันทั้งดันทั้งลงผานสามค่ะ นี่ล่ะพื้นที่ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าไร่เนาะค่ะเนาะ นี่มาติดตามรับชมกันได้จ้า
ไอ้แมวแลนมาหา
มื้อนี้สิพาเบิ่ง เอ็ม หกสอง กันเด้อค่ะเนาะ กำลังฮิตกำลังฮอตเลยค่ะนี่ คนออกหลายเด้อค่ะนี่สำหรับของ KUBOTA เด้
ล็อกไว้อยู่ใต้
แต่บ่ล็อกปั๊มมันสิโยน
โอเคค่ะ ติดตามกันต่อจ้า
เดี๋ยวมันหลุดออก
อันนี้เป็นโครงของอันไทยผลิตปะติ
บ่ฮู้โค้งของอีหยังแหละนั่นชื่อเข้ามา
เกิดมาผมก็เจอแล้ว
นี่
ไทยผลิตจังวะ
ไทยผลิตเด้นี่
ไทยผลิตตัวเนาะหัวหัวหัวตัด
การไทยมาเป็นเพกาซัส
เออ
คัดไทยออกมาใหม่ดิ
ผานสามนี่
โค้งสามสิบปีที่แล้วเนาะ
โครงสามสิบปีที่แล้วเพิ่นว่าค่ะ
ทำเวลาเอา
นี่ค่ะ
ไป
โอ้ยเขาไปบอกกันนั่นยังอ่ะ
เดี๋ยวจุดถูกก่อน
จุดทูบก่อน
อ่ะเว้าสู่ฟังได้ค่ะ ออก KUBOTA บ้านดุงนี่เป็นจั่งใดก่อค่ะ
อ่าของแถมหลาย
ของแถมก็หลาย
อืม โปรโมชั่นดี
โปรโมชันก็ดี
แมน
ออกก็ง่าย
ออกก็ง่าย
อันบ่ได้ไปเบิ่งฮอดรถยาก
อ่า บอ
ขอแค่เงินถึงรถก็ถึงบ้าน
อันไหนก็ โอนเงินมัดจำไปสองพันว่าติ
โอนเงินมัดจำสองพันสองมือไฟแนนซ์ฮอดบ้าน ไฟแนนซ์ก็อยู่บุรีรัมย์นี่แหละ
ไฟแนนซ์ฮอดบ้านแล้วปึ๊บ
อีกสองมือ
เขาก็เอารถมาส่ง
อีกสองมือก็คือเขาเซ็นสัญญาเอาเขาโอนสัญญามาให้
โอนสัญญามาให้เราเซ็น
โอนสัญญามาให้เขาเซ็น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 แล้วปุ๊บเขาส่งกลับคืน
อ๋อ
ส่งกลับคืนปุ๊บเขาก็นัดมือเอารถเลย
ส่งกลับคืนทางไปรษณีย์
แมน
อ๋อ เขาก็นัดมื้อรับรถเลย
เออ แมนนัดมือรับรถ
แสดงว่าประมาณจักมื้อแล้วได้ได้รถมานี่
บ่เกินอาทิตย์
โอ้ เดินเรื่องอาทิตย์เดียวได้รถเลย
แมน
โอเคค่ะ นี่แหละ
หาหาวเท่ว่ามือนี่
นี่แหละโตใหม่ของ KUBOTA ล่าสุดเลยค่ะนี่หกสองค่ะ เห็นคนออกหลายเด้อค่ะนี่
เดี๋ยวมือนี้จะโฟกัสให้เบิ่ง
อ่าอ่าอ่าติดตามรับชมกันจ้า
อีกเยอะอีกเยอะ
ผลงานเนาะค่ะเนาะ KUBOTA หกสองค่ะ
มันพ่วงอยู่แล้ว
น้องใหม่แก๊งรถไถสายลุยค่ะงานแรกของเพิ่นเลยค่ะนี่
บ่แม่นมันเอา มัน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 ถือเท่าใดล่ะ
ป้ายแดงค่ะ
โน้ตที่สอง
อาค่ะเส้นไหว้ย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกหลานมาอาศัยไผเพิงบุญบารมีย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิปกปักรักษาลูกหลานให้กว่ามีดีกว่าใส่ให้รถทุกคันหาคันนี้เฮ็ดงานให้คล่องให้ปองอย่าให้มีแนวของแนวคาเด้อสาธุสาธุให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคันทุกคันให้คำคำคุณคุณมั่นหมันทุกคันทุกคันให้ได้เงินในทองเข้าบ้านเข้าเรือนทุกคันทุกคันเด้อสาธุสาธุสาธุเริ่มกันแล้วจ้า งานดันค่ะ งานดันไป พาไปเมืองงานดันกันค่ะ ในคลิปแรกนะคะเนาะสำหรับงานสี่ร้อยกว่าไร่ เมืองงานดันกันเลยค่ะ มาค่ะก็จังที่บอกเลยค่ะในแก๊งรถไถสายลุยมือนี้มีน้องใหม่น้องใหม่ล่าสุดเข้ามาในแก๊งรถไถสายลุยก็คืออ่า KUBOTA หกสองเด้อค่ะเด้อ ก็เลยสิโฟกัส KUBOTA หกสองให้พี่น้องในเมืองกันค่ะในมือนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วแก๊งรถไถสายลุยจ้าหาคันแล้วค่ะ หาคันแล้วค่ะมือนี้ งานรอบนี้หาคันเลยค่ะอันนี้หกหาจ้า โอ้หาคันเลยเด้อค่ะในรอบนี้สุดยอดอีหลีค่ะความบุกความมันมีในช่องไร่ธนพรมีเต็มจอเต็มช่องเลยค่ะ อ่านี่น้องไม้ค่ะน้องไม้KUBOTAบ้านดุงค่ะKUBOTAหกสองค่ะ โอ้ เอ็ม หกสองเขาเลยค่ะนี่KUBOTA เอ็ม หกสองค่ะน้องไม้ของแก๊งรถไถสายลุยค่ะ โอ้สุดยอดค่ะสุดยอด อันนั้นก็เป็นKUBOTAกันนี่ฮอลแลนด์นะคะเด้อ อันนั้นแปดห้าค่ะแปดห้า ระบบเกียร์ระบบยังคือแปดห้าเลยค่ะของรุ่นหกสองเนี่ยค่ะ อ่าจังที่เพิ่นอธิบายให้ฟังแต่ต้นคลิปเลยนะคะเนาะเพิ่นออกมาใหม่เลยค่ะ อันนี้แปดห้าค่ะ โอ้แรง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  สุดยอดเลยค่ะความมันเต็มจอเลยค่ะเต็มจอเต็มช่องเลยธนพรเลยค่ะในรอบนี้ค่ะหาคันเลยค่ะ อ่าติดตามรับชมกันได้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ค่ะมักรถไถก็ติดตามช่องไร่ธนพรได้จ้า มีให้เมืองทุกรุ่นทุกค่ายค่ะสำหรับรถไถค่ะ นี่แหละค่ะ โฟกัสอ่า เอ็ม หกสองเขาก่อนค่ะเพราะว่าเขาเป็นน้องใหม่ในแก๊งค่ะ ดีค่ะโอ้ โอ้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  โอ้ แรงแรงค่ะแรง แรงดีค่ะแรงดี KUBOTA เอ็ม หกสองตัวใหม่ล่าสุดของ KUBOTA ค่ะ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยอันนี้เออเพิ่นออกมาจาก KUBOTA บ้านดุงเด้อค่ะเด้อออกง่ายค่ะออกง่ายทันใจค่ะเดินเรื่องอาทิตย์หนึ่งได้รถเลยค่ะนี่ โอ้ โอ้ งานดันก่อนค่ะงานดันก่อน เอามึงหกสองดันค่ะ นี่ค่ะ เอ็ม หกสองค่ะ โอ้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  โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะ เอ็ม หกสองโอ้โอ้โอ้ โอ้ อันนี้แปดห้าค่ะแปดห้าโอ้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 โหดแท้ โอ้ โหดแท้ว่าแปดห้าแม่ โอ้ เอาเมืองหกสองค่ะ นี่นี่ พลังหกสองค่ะ KUBOTA ค่ะ น้องใหม่ในแก๊งเลยค่ะ น้องใหม่ในแก๊งรถไถสายลุยค่ะมาเจอกันค่ะในคลิปนี้ค่ะสุดยอดจริงๆบูมันเต็มจอเต็มช่องไร่ธนพรกันรอบนี้แหละค่ะหาคันเลยค่ะในรอบนี้สุดยอดค่ะสุดยอดนี่นี่นี่ เออเออหกสองเอา โอ้มีแต่คันแรงๆ เออแรงสะใจบ่ นี่หกสอง หกสองค่ะหกสอง โอ้โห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  โอ้โห สุดยอดความแรงเลยค่ะ อ่าหกสองค่ะหกสอง โอ้ อ่าอ่าอ่าติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้าสำหรับคนมักรถไถบ่ผิดหวังแล้วค่ะเมืองช่องไร่ธนพรบ่เคยผิดหวังค่ะบ่เคยเฮ็ดให้ เอฟ ซี ผิดหวังพี่น้องผิดหวังเลยค่ะในรอบนี้บูมันอีหลีค่ะสุดยอดเลยค่ะสุดยอดติดตามกันต่อจ้า คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ